มาตรฐานสำคัญยิ่งใหญ่ ก่อนซื้อต้องมองให้แน่ใจ
สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เสนอรายการ หนึ่งนาทีกับสมอ ตอนรู้จักสมอ
สมอทำลายสินค้าผิดกฎหมายไม่ได้มาตรฐานกว่า หนึ่งล้านชิ้น
โอ้โห ดูข่าวสิ เขาทำลายสินค้าไม่ได้มาตรฐานกองเป็นภูเขาเลย น่าเสียดายอ่ะ น่าจะเอามาแจกพวกเรานะ
เอ้า จะเอามาแจกได้ไง สินค้าไม่มีมาตรฐานน่ะ เขาก็ต้องทำลายทิ้งสิ เอามาใช้ไม่ได้ มันอันตรายนะ
แหม ก็มันน่าเสียดายอ่ะ เอ๊ะ แล้วสมอนี่คือหน่วยงานไหนนะ
สมอ ก็คือสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ที่ดูแลเรื่องมาตรฐานมอก เพื่อให้สินค้ามีมาตรฐานปลอดภัยต่อผู้บริโภคไง ด้วยความห่วงใยจากสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม
ปลอดภัยแน่นอน